ใช่หมายถึงติดกันหมดเลยอ่ะ
อะไร
เอา
คุยได้คุยได้
มานี่เลยมาลองดู
มานี่
มานี่เลย
ถังเบียร์
ยืนนะ
มาเนี่ยมาเนี่ย
พี่เบนซ์พี่เบนซ์เป็นชู้กับพี่เทมแล้วมีลูกออกมาเป็นไอเทนนะ
เอา
โอ้ยตาย
อะไร
เดี๋ยวออกไปดูแผง
ฉันเป็นแฟนอีเต้ยมีลูกมาเป็นหงโยก
กับเขา
จะทำอะไรอ่ะ
อ้าวแกเป็นลูกฉันเหรอลูกฉันไม่เต็มเต็งสักคน
ฉันเป็นลูก ไม่นี่จะทำอะไรอ่ะ
แล้วมันบอกว่าพี่เป็นแฟนมันอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกพี่เต้ยเขาไม่ได้
นี่คือจะเล่นละคร
เป็น family อะไร
อะไร
ไม่เป็น family
มั่วซั่วกันไปหมด หายฟุกไอ้ฟุกเป็นคนเล่น
ฉันเป็นใครอ่ะ
นี่เป็นลูกของหงหยกกับพี่นัน
อ้าวนี่เป็นหลานฉันนะสิเอานิดหน่อย
นี่เป็นลูกของหงหยกพี่นันแล้วก็เป็นเป็นชู้กับพี่ถางอีกทีนึง
อ๋อนี่นี่หน้าอย่างนี้เป็นชู้เหรอ
แกเป็นหลานฉัน
ใครใครเป็นเมียหลวงไปเรียกมา
ฉันเป็น
ใครเป็นเมียหลวงไป
เมียหลวงของ
ฉันเป็นตา
ใคร
พี่เทมแตงโมแตงโม
มาดิมาดิ
ฉันเป็นใครเป็นเมียหลวง
เพนเพนไปตามพ่อมึงคืนมา
จำไว้นะ
เร็ว
เอ้ย
ฉันเป็นตา
ไม่บอกไม่บอก
ไอเต้ยเป็นย่า
นี่เป็น
เด็กมีปัญหา
เนี่ยมีลูกเป็นพี่ตองแล้วก็
ไม่บอก
ถังเบียร์
เอาพี่ตองไปมัดทิ้งอยู่ตรงสถานีรถไฟเหินฟ้าเลยเก็บมาเลี้ยง
ถังเบียร์
พี่แบบ
มานี่ก่อนมาเคลียร์
อะไร
มาเร็ว
ไปเคลียร์กันเอาเอง
มาก่อนมาก่อนมา
ฉันเป็น
เอ้ยทีมนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเต้นถามเขาได้เดี๋ยวเขา choreograph ให้
แป๊บเดียว ขอห้านาที
ไม่มีเพลงเร็วเลย
ขอห้านาที
ลูกอมอ่ะลูกอมอ่ะ
แกต้องเรียกฉันว่า
เอาลูกมานี่ดิ
เด็กมีปัญหาเลยอ่ะ
มานี่ดิ ลูกมานี่ดิ เทมทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาละไหนใคร ใคร ใคร
ไม่ไม่
ฮะอีนางนี่ใช่ไหม
ไม่ผมไม่
ฮะ แล้วลูกอ่ะแล้วลูกอ่ะเทม หมายความว่าไงฮะ
ไปดิ
ไหนมีฉันคนเดียวฮะชี้
ไปไปไปผมไปดิ
ใจเย็น
ผมบอกแล้ว
มีลูกกับมันไหมมีลูกกับมันไหมมีลูกกับมันไหม มีลูกกับมันไหม
มีหลานด้วยสองคน
ฮะ นี่
ไม่ฟังไม่
ดูเองแล้วกัน ว่า
โอ้โห
ฉันขยันขนาดไหน
โอ้โห โอ้
เดี๋ยว ฉันบอกไงอยู่กับแกฉันเจ็บโต๊ด
นี่นี่คือนี่ลูก
เลิกเล่นวะ
นี่ลูกนี่ลูกหมดเลยเหรอ
เลิกมาเลยนี่ลูกของพร
อะไรฟุกอ่ะ
หัวฉัน ตรงไปมีลูกออกมาเป็นหงหยกมีแฟนเป็นทอมพี่นันลูกคนหนึ่งเป็นถังเบียร์มีแฟนผู้ชาย ไม่แปลก
ฉัน ฉันต้องเป็นหนึ่ง ฉันไม่ยอมจริงๆฉันไม่ยอม
นี่ได้นี่ได้มากันมาตั้งแต่อังกฤษหรือเปล่าเนี่ย อังกฤษป่ะเนี่ย
ฉันจะยอมนอกจากนี่เป็นน้อยถ้างั้นฉันไม่ยอม
เดี๋ยวละ
ดูลูกลูกอาจจะน่ารักขนาดนี้
keep character กันสุดเลย
กูเริ่มสอนมาดี
เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้นันทมุกมุกเป็นชู้กับพี่ถังด้วย
ใครเป็นพ่อกันแม่
อ้าวพี่